สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM จะขอนำเสนอข่าวสารในวงการ anime ที่น่าสนใจ ว่าแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ เรื่องแรก ToiletBoundHanakokun ประกาศเดินหน้าโปรเจกต์ anime อีกครั้ง จิบาคุโชเนนฮานาโกะคุงหรือ ToiletBoundHanakokun หรือชื่อไทยฮานาโกะคุงวิญญาณติดที่ อีกหนึ่งซีรีส์แนวสยองขวัญ comedy ที่เคยฉายฉบับ anime ไปเมื่อเดือนมกราคม 2020 ที่ผ่านมา หลังจากเงียบหายไปพักหนึ่ง ล่าสุดทาง Twitter ของทางการได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งแล้ว ซึ่งในครั้งนี้ก็มีการเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยการประกาศเดินหน้าโปรเจกต์ anime อีกครั้งหนึ่งด้วย ส่วนจะทำเป็น anime รูปแบบไหนนั้นแฟนๆต้องรอติดตามกันต่อไปครับผม ToiletBoundHanakokun เดิมเป็นผลงานมังงะแนวสยองขวัญ comedy ของไอดาโร่ที่มีการตีพิมพ์อยู่ในนิตยสาร G Fantasy รายเดือนของ Square Enix ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2014 ปัจจุบันมีฉบับรวมเล่มทั้งหมด 19 เล่มด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีการทำเป็น anime จำนวน 1 ซีซั่น 12 ตอน โดยโปรดักชั่นเลเช่เมื่อเดือนมกราคม 2020 อีกด้วย โดยเรื่องราวจะเกี่ยวกับโรงเรียนโคโมเนะที่มีเรื่องลึกลับ 7 อย่าง และหนึ่งในนั้นคือฮานาโกะที่อยู่ห้องน้ำหญิงห้องที่ 3 ของชั้น 3 ว่ากันว่าใครก็ตามที่สามารถอัญเชิญเขาได้สำเร็จ ความปรารถนาที่หวังไว้จะสมหวัง และยาชิโนะเนเนะนางเอกของเรื่องที่แอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่ง เธอได้ไปห้องน้ำเพื่อขอพรกับฮานาโกะ ทันใดนั้นฮานาโกะก็ปรากฏตัวออกมา แต่ทว่าเขากลับไม่ใช่แบบที่เธอคิด เพราะฮานาโกะนั้นคือเด็กผู้ชายซะอย่างนั้น แฟนๆ anime เรื่องนี้ก็รอติดตามกันต่อได้เลยครับผม ข่าวต่อไป ChainsawMan ออกคลิปรวมฉาก Pochita ที่ดูกี่ครั้งแล้วก็รู้สึกเศร้า ChainsawMan anime ทีวีแนวแฟนตาซีเลือดสาดกำลังเปิดโปรเจกต์คลิป anime เคาน์ดาวน์นับถอยหลัง เพื่อรอต้อนรับตอนจบที่กำลังจะฉายวันที่ 27 ธันวาคมนี้ และสำหรับคลิปล่าสุดที่ปล่อยออกมา ผู้ชมก็ต้องเตรียมจิตใจกันก่อนดูพอสมควรนะครับ เพราะนี่คือคลิปรวมฉากของน้อง Pochita แบบเน้นๆเลย โดยตัวคลิปแนะนำ Pochita นี้จะถูกบรรยายโดยเดนจิ ที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองที่เหนียวแน่นราวกับเป็นครอบครัวเดียวกัน และดูอบอุ่นหัวใจมากๆ แต่คลิปที่อบอุ่นนี้ก็จบไปด้วยฉาก Pochita ยอมสละตัวเองเพื่อให้เดนจินั้นมีชีวิตรอดต่อไป จนทำให้เขานั้นกลายเป็น ChainsawMan ที่ไม่ว่าจะดูกี่ครั้งก็รู้สึกเศร้า แล้วจะทำให้รู้สึกเสียววูบเลยครับว่า anime ChainsawMan นี้ตอนจบน่ะอาจจะจบแบบปวดตับก็เป็นได้ ChainsawMan เป็น anime ที่สร้างขึ้นโดยดัดแปลงมาจากผลงานมังงะของอาจารย์ฟูจิโมโตะ ทัตสึกิ ที่กล่าวถึงเดนจิ เด็กหนุ่มผู้อาภัพที่ทำงานเป็นนักล่าปีศาจ Devil Hunter ร่วมไปกับปีศาจน้อย Pochita คู่หูของเขา แต่อยู่มาวันหนึ่งเดนจิกลับถูกหักหลัง และโดนฆ่าตาย ทันใดนั้น Pochita ก็ยอมสละชีวิตตัวเอง เพื่อให้เดนจิฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และนั่นทำให้เดนจิกลายเป็นปีศาจเลื่อยหรือที่เรียกว่า ChainsawMan นั่นเอง และ anime ChainsawMan นี้ตอนจบมีกำหนดฉายวันที่ 27 ธันวาคม 2022 วันนี้เองครับผม ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง XOLUM หน่อยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเด้อและสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ